คือญาติถามเรื่องน้องอ้อนหน่อยพี่บอย
ใช่ครับ
น้องอ้อนเดอะสตาร์
น้องอ้นค่ะที่
ที่
ตอนนี้ไปเป็นนักแสดงของช่อง
ใน
7เขาได้มีการมาบอกกล่าวคุณบอยก่อนร่วมงาน
อ๋อมีครับมีครับก็มีมาบอกครับครับ
อืม
ก็ยกเลิกสัญญากันไป
อืม
ครับก็ไม่เป็นไรก็คุยกันไปครับ
อืม
เขาชี้แจง
ก็คือเป็น
เนี่ย
เหตุผล ว่าอะไรยังไงบ้าง
อ๋อเขาบอกเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่ดังฮะ
อ๋อ
ตรงไหมฮะ
คือเหมือนเป็นการฉีกสัญญา
อันนี้ให้ความบอย
คุยกันชัดเจน
มันคุยด้วยกันไหมคะ
ก็ช่วยไม่ได้ฮะผมก็ดูคนที่ผมอาจจะตาถั่วไปก็ได้ผมอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ไม่รู้แต่ผมก็จะให้โอกาสเขาตอนแรกผมก็จะกะจะให้โอกาสอย่างจริงๆแล้ว
เออ
ค่ะ
กับดักเสน่หาเขาผมให้เขาเล่น
อืม
อืม
นะครับเล่นไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็มีดราม่านี้เกิดขึ้นผมก็เลยเรียกเขามาคุยก็ถ้าจะไปเห็นได้ก็คือตอนหนึ่งก็ยังมีเขาอยู่
อืม
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวกันไปครับ
กับจริงสัญญายังเหลืออีกเยอะไหมคะ
เหลืออยู่ครับก็ตกลงกันไปตามกฎหมายครับ
อืม
ถ้าเผื่อจะยกเลิก
จ่ายค่า
หมายว่าต้องมีการจ่ายค่า
มีครับมีครับมีครับ
อืม
มีครับก็เป็น
จริงๆมันกระทบกับค่ายเราไหมคะว่าแบบการน้องฉีกสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็มันก็มีบทลงโทษนะครับมันก็มีกันไปครับก็ต้องทำตามกฎกติกากันไป
อืม
กับการที่เซ็นกันไว้นะครับผมว่ามัน แล้วแต่ครับมันแล้วผมเอาความพอใจเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับใครจะเกิดใครไม่เกิดเราก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหนที่จะมาชี้นิ้วสั่งได้ว่าใครจะเกิดใครไม่เกิดนะครับคนเกิดก็มีคนไม่เกิดก็มีก็แล้วแต่แต่บางทีแล้วก็อาจจะไปเกิดตรงอื่นก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะมันเป็นผมว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเผื่อผมอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่ ผมเข้ามาในวงการนี้ปี 2533 ผมก็มีนักแสดงบางคนที่เอามาเล่นแล้วก็เกิดโด่งดังเป็นพลุแตกในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่เล่นอยู่ข้างๆเขาก็ไม่เกิดแล้ว เสร็จเราก็ไปดังกับอีกค่ายหนึ่งมันก็มีทั้งนั้นแหละนะฮะมันไม่ได้ มันเป็นปกติของวงการนี้อยู่แล้วมันอยู่ที่ใครเจอกับใครแล้วคลิกกันเท่านั้นเองก็เท่านั้น
กับคำพูดเขาที่ค่อนข้างตรงเรา ไอ้นี่ไหมคะพี่บอยแบบ
ได้มีโอกาสได้ฟัง
เขาพูดว่า
ที่บอก
หรือ
อะไรฮะ
ว่าที่พี่บอยบอกว่าเขาไม่ดังอะไร
อันที่พี่บอยบอกว่าอยู่นี้แล้วไม่ดังแล้ว
ไม่อยากดัง
อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันก็ตรงกันไง
<laughs> ก็ไม่อยากดัง
เขาชี้แจงอย่างนี้กับเราตอนที่เข้า
อืม
มาเรียนคุณบอย
อ๋อก็ประมาณนี้อะฮะมันก็จะประมาณนี้อะฮะ
อืม
ครับ
ด้วยเหตุผลหนึ่งที่ในนักแสดงในสังกัดเราที่มีจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะป้อนงานไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ผมว่าเราก็ดูนะครับว่าใครมีศักยภาพพอแล้วก็ใครมีแววนะครับสิ่งที่เราให้ไปมันก็คือโอกาสนะครับใครที่ได้โอกาสแล้วเห็นคุณค่าของโอกาสนั้นแล้วทำโอกาสนั้นให้มันดี มันก็ประสบความสำเร็จนะครับใครที่บางทีเราให้โอกาสแล้วมองไม่เห็นนะครับให้แล้วให้อีกยังมองไม่เห็นอีกมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็แล้วแต่คนนะครับก็มันก็เท่านั้นเอง
จริงๆแล้วหลังๆในค่ายก็เปิดว่างให้ไปรับงานที่อื่นได้แหละ
ก็มีครับก็มีบ้าง
แต่ทำไมน้องถึงยังต้องมาฉีกสัญญาอีกถึงบางทีบางส่วนก็ไม่มีใครเข้าใจว่า
ก็ แล้วแต่ครับอันนี้ก็ต้องไปถามเขา
เห็นว่าทางอ้นก่อนจะ ลาไปเขาก็ได้มีมาลาคุณบอยด้วย
นี่ลาครับลา
ทางเราก็อวยพรให้อะไรต่อไป
ได้ครับคือบอกแล้วไม่มีปัญหาครับคือ ครับ
พี่บอยค่ะเห็นว่ามีข่าวแบบมีลูกรักลูกไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตามมา
เบื่อแล้วครับประเด็นนี้นะไม่เบื่อเหรอคุณไม่เบื่อเหรอเล่นกันอยู่ได้รำคาญ มันตามศักยภาพครับผมว่ามันตามศักยภาพของคนนะฮะเรามองเห็นแต่คนเนี่ยเรามองเห็นหรือเรามองไม่เห็นหรือบางทีแล้วเขามองเห็นหรือเขามองไม่เห็นในโอกาสที่เราให้เขาไปมันก็อีกเรื่องนึงนะฮะบางคนเห็นบางคนไม่เห็นหรือบางคนได้รับแล้วแต่ทำไปไม่ได้หรือทำไปไม่ถึงมันก็มีทั้งนั้นน่ะนะฮะ ก็มีฮะก็มันเป็นเรื่องที่ นานาจิตตังแล้วผมว่ามันก็ แล้วแต่ใคร คลิกกับใครมั้ง
อืม